พิรอด ขาดสมาธิและอะไรบ่วงสายธนูบ่วงสายรอดนี่เห็นนะรอดเดินมาบ่วงสายรอดอ้าวเสร็จแล้วพอพอเงื่อนเสร็จก็ไปที่ห้องกฎและคำปฏิญาณทดสอบนะคะ แล้วก็ไปร้องเพลงลูกเสือ ร้องหนึ่งเพลงนะคะ เพลงลูกเสือ ต่อจากนั้นนารอดจะให้ดำดำคำคำดมดมนารอด
เอออยากได้
ดมใส่ไปหน่อย
อยาก
ไอ้ดมอ่ะโอเค พร้อมยัง
อ๋อเขาต้องอยู่ตรงกลาง
อ่ะพร้อมแล้ว เราจะไปฐานนรอดก่อน เราจะไปพร้อมกัน เราจะไปพร้อมกัน แต่ยังไม่เฉลยนะรอดจะเพิ่งเฉลยเด้อให้ให้แต่ละคนคำก่อน
นี่ครับตั้งแต่หมู
แล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยทีเดียวพร้อม ไม่ต้องจัดแจงดิฉันจะเป็นคนจัดแจง
ผมก็ตาย
อ่ะตายก็ตายกันวันนี้แหละ อ่า
จับนิดเดียวแล้วก็
อะไร
มันพุ่งอ่ะ
อะไรมุ่งเอา
อะไรมันพุ่งอ่ะมันคนคนที่
เอา
อ่าเม่นเนี่ยเม่นเหรอ
ลองดมลองดมที่มือดิ
มือดมที่มือสิ
ลองดมดิ ไม่ได้กินอะไร
ฉันตกใจหมดกิน
ขนฟูฟู
แล้ว
อะไร
อะไรเอาเอาอะไรเอา
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะตอบเลยต้องตอบ
อ่ะให้คิดไว้ในใจ
ตอบตามประสบการณ์เรา
มันเหมือนอะไร
อ่าไปไปไปยืนนึก
ยิกหยียิกหยี
มามันยืนเลือกแล้วให้คำตอบเดี๋ยวคุณยายจะมาถามเอาแกว่าอะไรอ่ะ
ตอบเลยอ่า ไอ้ไอ้นุ่นมันตอบแล้วไม่ใช่ไงมันก็ไปเข่าแถวนู่นไปแหละ
เอานี่ว่าอะไร อะไร
เดี๋ยวขอจับไป
อ่านู่นมาเข่านู่นแถวกลุ่มมึงนู่น
บุ้งบุ้งบุ้งปลาไหล
<laughs>
อ่ะโดงตายแน่โดงตายโดงตายแน่
เอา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 ปนนี้ก่อน
ไอ้โดน ไอ้โดนตาย
เอาขยับปนนี้ก่อนเอายืดปนนี้ก่อนเอา
ไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรจ้าชิงชิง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 เดี๋ยวลง
อะไร
เดี๋ยวมันจะโดดออกนะ
มาตรงนี้มาแค่ตรงนี้มามา
เฮ้ย
เดินตรงตรงๆนี่เลยได้มา
ห้ามดูนะ
ไหน
ฮะปลาไหล
ว่าเดี๋ยวขอคำใหม่
อ่าเอาปลาไหลไปปลาไหลอีกแล้ว
อ่าไอ้นี่ไอ้นี่ว่าปลาไหลอ่ะ
แบบสบุยสบุย
เดี๋ยวเฉลยทีหลังทีเดียว
แม่กันจับเป็นนะครับ
เฮ้ยอะไรคิมอะไรคิมอะไรคิมเฮ้ย
เดี๋ยว ยังไม่เลิก
โดนดวงไปแล้วเร็ว
เดี๋ยวคนคนจะคนจะจับรอบต่อไปเดี๋ยวรอก่อนให้เพื่อนจับครบก่อน
เกมเกมที่เอาซะที่มีพิษนะ
อย่านานให้เวลาไม่นาน รอดอย่าให้เวลานาน
เอาเร็วๆเลยอะไรอะไรเอาอะไร
ตอบ
งูอะไร
อะไร งู
เออ
อ่าอย่างนี้ค่ะอ่าทำท่าจับอย่างนี้ค่ะ
ได้เหรอ
อ่ะขี้ไปก่อน ถูกไหมอ่ะลองดิงั้นขัดสมาธิเหรอ
อย่างนี้ค่ะ
เออแล้วมันมันมาจากไหนอะครับ
ขวาทับซ้าย
ขวาทับซ้าย
ใหญ่
แล้วก็ซ้ายทับขวา
ขวาทับซ้าย
เอานี่ของใครหลง
เสร็จแล้วซ้ายทับขวา
อย่างนี้นะครับเอาตัดอย่างนี้นะครับ
นี่ได้ยังไง
ทำนี่นะครับ
ได้ไหม
บ้านไง
เอา ก็ก็เอาไปกว้างๆหน่อยสิลูก เอาไปกว้างๆหน่อย
ขวาทับซ้ายไหนซ้ายขวาล่ะ
ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา แล้วก็ซ้ายทับขวาได้งี้แหละค่ะต่อไปอย่างงี้
ใช้ด้านนี้ไหมครับ
เอาเราทำสิ ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียน อ่ะ
ปื๊ด
แล้วก็ดูภาพรวม
ลูกเสือสำรองมีสองข้อคือ ข้อหนึ่งลูกเสือสำรองทำตามใจลูกเสือรุ่นพี่ข้อสองลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตัวเอง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ทาเชคาทาเชคาถ้าลกน้ำมันออกให้หมด ถ้าลกน้ำมันออกให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย ไหนยัง ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวามือ
ลบกัน มือขวามาลบกัน
ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือนั้นหมายถึงมิตร เหมือนญาติสนิทควรคิดยึดถือ ยิ้มด้วย
เวลาจับมือ
ค่ะ
ยิ้มด้วยเวลาจับมือ
เพราะพวกเราคือ
ลูกเสือสำรอง
เพราะพวกเราคือ
ลูกเสือสำรอง
อ้า.